สัปดาห์นี้หนูเรียน หน่วย รู้รอบ ปลอดภัย ความปลอดภัย คือการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เด็กๆต้องรู้จักการระมัดระวังสิ่งต่างๆรอบตัวที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ การระมัดระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเอง อันตรายหมายถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ได้รับบาดเจ็บ อาจถึงแก่ความตาย เด็กๆต้องรู้จักการระมัดระวังตัวเอง เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน โรงเรียน หรือสถานที่ต่างๆ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นในบ้าน ได้แก่ อันตรายจากสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่เด็กๆไม่ควรสัมผัส หรือหยิบจับมาเล่น เช่นเตา มีด ของมีคม ปลั๊กไฟต่างๆ ที่สำคัญเด็กๆไม่ควรปีนป่ายภายในบ้าน เพราะจะทำให้ตกลงมาแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ อันตรายที่อาจเกิดขึ้นนอกบ้าน เช่น การเล่นสนามเด็กเล่น ถ้าเด็กๆเล่นผิดวิธี อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ถึงขั้นเสียชีวิตได้ อันตรายจากคนแปลกหน้า เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต รู้จักปฏิเสธ สิ่งของจากคนแปลกหน้า รู้จักตะโกน กล้าร้อง ขอความช่วยเหลือ ที่สำคัญเด็กๆต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งก่อนไปเล่น และไม่ควรไปเล่นคนเดียว ถ้าเกิดเหตุการณ์เด็กๆเกิดติดอยู่ในรถยนต์ เรามีวิธีเอาตัวรอดดังนี้ค่ะ เด็กๆต้องรู้จักการปลดล็อกประตูหรือหน้าต่าง รู้จักปุ่มไฟฉุกเฉิน ขอความช่วยเหลือ รู้จักการบีบแตร ทำให้เกิดเสียงดัง ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกเด็กๆได้เลยนะคะ การจมน้ำ เด็กๆไม่ควรเล่นน้ำตามลำพัง ควรมีผู้ปกครองนั่งเฝ้าอยู่เสมอ ควรสวมใส่อุปกรณ์ อาทิเช่นห่วงยางหรือชูชีพ ไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย แต่มีอันตรายมากเช่นกัน มีอันตรายมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้าน ถ้าหากใช้ไม่ถูกวิธี ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ เด็กๆไม่ควรเอามือไปดึง หรือสัมผัสปลั๊กไฟ ทั้งที่มือและตัวเปียก เพราะอาจทำให้เกิดไฟดูดได้ ไม่ควรสัมผัสหรือใช้นิ้วแหย่ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ การปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย สัญญาณเตือนภัย คือเสียงที่เตือนให้เรารู้ว่าเกิดเหตุด่วน เกิดเหตุฉุกเฉิน เรามักติดไว้ตามอาคาร เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เมื่อเด็กๆได้ยินเสียง สิ่งแรกที่ต้องทำคือการวิ่งออกมาในที่โล่งแจ้ง และใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย สิ่งแวดล้อมรอบตัวบางอย่างอาจไม่ปลอดภัย เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต เพราะการสังเกตทำให้เราพ้นจากอันตรายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การเล่นสนามเด็กเล่น อาจมีเครื่องเล่นที่เกิดการชำรุด เด็กๆต้องรู้จักการสังเกตเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย หรือถ้าเด็กๆได้กลิ่นไหม้ต่างๆ ตามปลั๊กไฟ หรือตามสถานที่ให้เด็กๆรีบบอกคุณครูหรือผู้ปกครอง สำหรับคลิปนี้เด็กๆได้เรียนรู้อันตรายจากสิ่งต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นได้รอบตัว ถ้าเกิดเหตุร้าย เด็กๆต้องบอกผู้ปกครองและระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย